สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเนาะ พบพ้อกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนี้ ก็คือวันที่ สิบแปด นะครับผม สิบแปด เมษายนนะครับ อ่า มาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเมื่อวานเนาะ อืม บอโจเราก็ทนไม่ไหวจนจนต้องแชร์นะครับ แชร์มาในที่นี้ มันแฝงนะครับ ก่อนจะเอาเนื้อหาผมขออนุญาตเกริ่นก่อน มันก็จะแฝงไปด้วยที่ว่า ลูกทีมเห็น แล้วมันจะเกิดแรงผลักดันครับ มันจะเกิดแรงบันดาลใจ แรงผลักดันให้ตัวเองเนี่ย เฮ้ย เราทำดีนะ มันก็มี เอฟ ซี เห็นนะครับ เอฟ ซี มันก็เบิ่งแยง อ่า นะครับ นั่นก็คือของนางเอกสุสายใยนะครับ นางเอกสุสายใย เพลงตัวแฟนมาจากในเวอร์ชัน cover นะครับ อ่า คือยอดคนชมในสองล้านเนาะ ครบรอบอัน เอฟ ซี เพิ่นก็เลยมีมาลัยน้ำใจนะครับ ตามรูปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ <coughs> มันเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับศิลปินและกะ ผู้ที่แล่นตามหาความฝันเจ้าของว่าเฮ้ย เฮาเฮ็ดไปเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย เบิ่งอยู่เด้ อ่า เพิ่นเบิ่งแยงอยู่ แต่ว่าบางเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นไม่ เขาเรียกว่า <coughs> บ่ออก บ่ออกสื่อ ไม่ประสงค์ออกนาม อ่า ด้วยที่คำว่าเพิ่น อ่า เพิ่นมักเฮา ชอบผลงานเฮา ชอบตัวตนที่เราเป็น นะครับ คือบางคนบางท่านเห็นบ่ หลายคนเลย เอฟ ซี อีหล่า เอฟ ซี น้องอิง นะครับ ก็คือที่บอกว่าพลังเงียบอะไรต่างๆ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม แต่ว่าเพิ่นเบิ่ง เพิ่น เพิ่นเบิ่งอยู่ซื่อๆ นะครับ มองอยู่ห่างๆ คอย support นะครับ คอยเติมเต็ม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจในสิ่งที่ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดได้นะครับ เห็นบ่ นางเอกสุเนี่ยนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ น้องหญิงก็เห็นชัดเจน นี่คือถามว่าของอีหล่าของหญิงเนี่ย เอฟ ซี นะครับ อีหล่าโพสต์อยู่ซูมือ เห็นบ่ครับ เราก็เห็นกันอยู่ทุกวัน มานี่เรามาแชร์ของ อ่า นางเอกสุสายใยเพิ่นเนี่ยนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นอีกฝั่งหนึ่งในนามของผู้บริหาร อ่า ในนามของผู้บริหารที่มีบุคลากรหลายๆคนที่เป็นศิลปินหลายๆคนอยาก อยากสิเขาเอ่นว่า โด่งดัง อ่าแล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มี เอฟ ซี หลายๆมันซอยเห็นว่าเฮ้ย บ่แม่นว่าบอสโจ เราสิแชร์แต่ของผู้นั้นเราสิเชียร์แต่ของผู้นี้ นะครับ คืออันใดที่เราเห็นเฮ้ย มันเป็นประโยชน์มากที่สุดย้ำว่ามันเป็นประโยชน์มากที่สุดนะเฮาก็ต้องเลือกหยิบยกอันที่เป็นประโยชน์มากที่สุด นะครับเพื่อที่จะมาออกหน้าสื่อนะครับหน้าสื่อของแกที่เราจะทำที่แกจะทำได้นั่นก็คือ หลักๆเลยก็ Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ แล้วก็ผมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ <coughs> เพจหนึ่งนะครับ ที่มีแต่ความเฮฮาเนี่ย เอาเฮฮาเป็นหลักเลยนะครับเออเอาเฮฮาเป็นหลักเลยคือหนุ่มโจเฮฮาพาเสด็จ นะครับอันนี้ก็คือเอาง่ายๆคือมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ว่า ความความมวลเนี่ยความเฮฮาคือ เปิดเปิดตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณต้องได้ยิ้มเป็นอย่างน้อยยิ้ม อ่า ยิ้มแล้วก็หัว เป็นอย่างน้อยๆนั่นก็คือคุณจะต้องยิ้ม นะครับ นี่แหละครับคือมันสะท้อนได้สองอย่างการที่บอสโจเราแชร์มาหนึ่งนะครับศิลปินอยากเด่นอยากโด่งอยากดัง เพิ่นสิได้มีกำลังใจว่า เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่ เอฟ ซี เพิ่นแย่งอยู่ที่เห็นอันดับแรกเลยเนาะที่เฮาเห็นเนี่ย คือน้องอิง ที่ที่ที่ <coughs> ที่ว่าพลังเงียบนะแม่นบ่ล่ะอยู่ใกล้ๆคอยสนับสนุน support อ่ามีมีหยังมีต้องการกำลังใจ ให้กำลังใจ นะครับ เมื่อถึงวันสำคัญหรือว่า อ่าครบรอบนั่นนี่ โอกาสนั่นนี่ ก็เติมเต็มได้ในสิ่งที่เติมเต็มไม่จำเป็นต้องเป็นมาลัยน้ำใจนะครับบางเทื่อซอยซอยแช่เพลง อ่าซอยคอมเมนต์ถล่มเชียร์ถล่มแช่คือบอดวานะ นะครับอันนี้ก็เป็น กำลังที่สำคัญเด้ แม่นบ่ล่ะซุมื้อนี้ยุคนี้มันปฏิเสธไม่ได้ แล้วอีก อีกแง่คิดที่สองก็คือเฮ้ย ผู้ใดเป็นลูกทีมนี่เบิ่งแล้วล่ะเฮ้ยบอดเพิ่น เพิ่นบ่แม่นว่าสิ ไอ้หยิบยกแต่ผู้นี้แชร์แต่ผู้นี้นะครับ คือเราเบิ่งอยู่ตลอดเพียงแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะ เอามาวางได้ทุกคนแชร์ออกมาได้ทุกคนณเวลานั้นณตอนนั้นเราก็ต้องเลือกของคนนี้ก่อนเฮ้ยมันจะได้ผลประโยชน์เอ้ยมันจะได้ประโยชน์มากที่สุด อ่ามันจะเป็นประโยชน์มากที่สุดคือผมบอกว่าเห็นบ่ครับนะครับบางสิ่งบางอย่างในนามผู้บริหารเพิ่นบ่สามารถที่จะ ตัดสินโชคออกไปได้เลยเพราะว่ามาคิดมาสั่งน้ำหนักบางแล้วยืนอยู่ข้างบนมันย่อมมองเห็นข้างล่างได้เยอะมากที่สุด อ่ามาชั่งน้ำหนักดูว่าเฮ้ย เฮาเฮ็ดไปจั่งซี้เกิดผลดีแบบนี้เกิดผลเสียแบบนี้นะครับผลเสียต่อองค์กรหลายบ่อ่าแล้วผลดีต่อองค์กรล่ะหลายบ่ถ้าสมมุติว่าผลดีต่อองค์กรสัก อ่ะให้คะแนนเต็มสิบผลดีต่อองค์กรสักเจ็ด อ่าผลเสียสักสามถามว่าสิเลือกอีหยังนะครับก็ต้องเลือกเจ็ดส่วนผลเสียอีกสามดิ ผลเสียอีกสามนี่เราจะเราต้องคิดไหม เราต้องคิดนะครับแล้วก็ต้องคิดเด้คิดว่าเฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้เราจะป้องกันยังไง อ่าอันแรกป้องกันอันที่สองบรรเทา บรรเทาผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นยังไงเพราะว่าในเมื่อเราตัดสินใจทำอันผลดีแล้วใช่ไหมผลเสียมันก็ต้องเกิดไง อ่าคือมันเกิดอยู่แล้วไงเราจะบรรเทามันยังไง นี่แหละครับนี่คือในนามของคนที่ในนามของผู้บริหารที่อยู่ขั้นสูงเพราะว่า ผมก็ เคยคลุกคลี <coughs> และก็อยู่นะครับใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในแง่ความคิดต่างๆในการ บริหาร คนต่างๆนะครับเออบางเทื่อพี่น้องต้องเข้าใจที่ว่าซุมื้อนี้ผมเชื่อล่ะพี่น้องเฮาเข้าใจเพราะว่าเฮามาเว้ากันจังซี่นะครับหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็นำเรื่องนี้มาหยิบยกมาเว้าว่าเออจังจันจังซี่แล้วก็มาให้กำลังใจบุคลากรมาให้กำลังใจศิลปินนะครับบ่ให้เพิ่นท้อว่าเฮ้ยเรามี เอฟ ซี นะเพียงแค่เขาบ่ออกสื่อ บ่ประสงค์ออกนามเนี่ยว่าตรงยามมีนั่นมีนี่ โอ้โห นะครับซอยเชียร์ซอยแช่ ซอยเป็นกำลังใจเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายนั่นล่ะคือพลัง เอฟ ซี เป็นจังไดบัดนี้นะครับ ไปเบิ่งพอโจเฮ็ดอีหยังกับน้องหญิงเราไป ทำไมทำแบบนี้กับน้องหญิงครับน้องหญิงแทบช็อกเมื่อเห็นพ่อโจทำแบบนี้ ไปดูหรือยัง นะครับเบื้องหลังอยู่ทางช่องสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอยู่ทางช่องสาวน้อยเพชรแพง นะครับแล้วก็คลิปเต็มนะครับอยู่ทางสองแพลตฟอร์มคือแอปฟ้าหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับแล้วก็แอปดำนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วลงไปสองหม่องสองบอลสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังมีอย่างดีๆมาเว้าสู่กันฟังอยู่กันแบบให้มันมีความสุขพี่น้องนะครับอย่าไปซีเรียสคือจังผมได้บอกกับช่องใดแนวมาว่าที่บรรทายมันว่ากะแค่อยากให้พี่น้องหันมาเบิ่งหมอลำหันมาเบิ่งสาวน้อยนะครับและมีความสุขไม่มากก็น้อยขอให้มันมีความสุขนะครับเฮาเครียดจากการทำงานแล้วขอให้มันมีความสุขสักนิดนึงก็ยังดี แล้วจะไปสู่งานกันต่อเนาะขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ